สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รักเมืองไทยนะครับ กับผมภานุมาศสุขอัมพร คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ผมต้องขออนุญาต work from home นะครับทำงานอยู่กับบ้าน เพราะว่าสถานการณ์ ไวรัสโควิดที่กำลังระบาดอยู่นะครับ ก็เป็นที่รับรู้รับทราบกันดี แต่รักเมืองไทยยังคงมีเรื่องราวดีๆ ที่จะมานำเสนอนะครับ ส่วนวันนี้เรื่องราวจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น อยากให้ติดตามชมกันนะครับ
เวลาเราทำงานเนี่ยผลลัพธ์ก็คืออยู่ที่ชาวบ้านนั่นเองคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นอะไรต่างๆพระอาจารย์เองก็ให้ความสำคัญกับคนใกล้วัดนะครับคนข้างวัดเราจะทำวัดสวยไปเพื่ออะไรล่ะถ้าเกิดคนข้างวัดนี่เขาไม่ได้มีโอกาสเข้า มาใช้สถานที่จริงๆนะ
คุณผู้ชมฮะตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในลานบุญลานธรรมนะครับตอนนี้ก็อยู่กับท่านพระอาจารย์สุรเชษฐ์นะครับเจ้าอาวาสวัดตโนดนะครับ นมัสการครับ
เจริญพร
ผมสอบถามหน่อยครับณปัจจุบันเนี่ยวัด ในสมัยนี้กับในสมัยก่อนเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ แน่นอนนะครับว่า สมัยอดีตเนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่าโดยเฉพาะเรื่องของ เทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราช่องทางแห่งการสื่อสารนี่มันอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนปัจจุบันนี้โดย วิถีโลกปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีความเร่งรีบนะครับเรียกว่าวิวัฒนาการอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ารวดเร็วเพิ่มมากขึ้นอันนี้คือความแตกต่างที่เราเห็นได้ชัดเลย ซึ่งวัดเองก็มีบทบาทหน้าที่สำคัญที่จะเข้าไป ช่วยเหลือคนในส่วนต่างๆแม้แต่วัดตโนดเองเราก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของสังคมด้วย
บทบาทหน้าที่ของวัดเนี่ยในสมัยก่อนกับสมัยนี้มันต่างกันเยอะไหมฮะอาจารย์
ก็ถามว่าหน้าที่เนี่ยจริงๆพระเองก็มีหน้าที่ ไม่ต่างอะไรกันล่ะแต่ว่าวิถี โลกยุคใหม่มันเปลี่ยนไปวัดเองก็ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น
ครับ
ครับ
ฮะเดิมทีก็คือวัดเนี่ยจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคนมาทำบุญทำทานกันแต่ณปัจจุบันเนี่ยวัดมีส่วนร่วมในการเข้าไปช่วยเหลือผู้คนด้วย
ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ
ฮะมันเรื่องราวมันเป็นยังไงฮะอันนี้ผมค่อนข้างสนใจ
<laughs> ซึ่งอันที่จริงแล้วก็ต้องเล่านิดหนึ่งก่อนว่าวัดตโนดเองก็มี แผนแม่บทเหมือนกันนะวิสัยทัศน์บอกว่าวัดตโนดสู่วิถีวัดสร้างชาติด้วยหลักพุทธธรรมนำชีวิตและนวัตกรรมเพื่อสังคม มันจะมีคำว่านวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับแสดงว่าโลกทุกวันนี้มันต้องเรื่องพูดเรื่องนวัตกรรมทีนี้มาดูก่อนว่าพันธกิจของสงฆ์เองเนี่ยก็มี6ด้านด้วยกันนะครับด้านที่1ก็คือด้านการปกครองก็มีการ ปกครองตามลำดับขั้นตอนนะตั้งแต่สมเด็จพระสังฆราชนะจนมาถึงพระอาจารย์เองก็เป็นเจ้าวาดที่เรียกว่าเป็นพระ
ครับ
สังฆาธิการ นะครับด้านที่2ก็ด้านศาสนาศึกษา ศาสนาศึกษาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการศึกษาทางปริยัติธรรมทั้งแผนกธรรมแผนกบาลี นะครับที่มีโรงเรียนสามเณรโรงเรียนพระลักษณะเช่นนี้ อันที่3เนี่ย ศึกษาสงเคราะห์ ศึกษาสงเคราะห์นี่มีการ แจกทุนการศึกษา นะครับให้กับบุคคลผู้ยากไร้ด้วยนะแล้วก็อันที่3ในเรื่องของ การเผยแผ่ หลวงพี่จะเห็นว่าในเรื่องของการเทศการสอนไม่ว่าจะในประเทศต่างประเทศในวัดนอกวัดในเรือนจำก็จะมี นะครับอันต่อมาก็คือเรื่องของสาธารณูปการ ในเรื่องของการก่อสร้าง นะพระเองก็มีบทบาทหน้าที่ในการดูแลการ ก่อสร้างเหมือนกันนะฮะถ้าดังๆเลยเราจะเห็นว่าหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านไปช่วยสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนสถานสงเคราะห์ นะจะเห็นว่าพระก็มีบทบาทหน้าที่นะครับ ต่อมาในเรื่องของ งานสาธารณสงเคราะห์ วัดตโนดเองก็ถือว่าเอางานนี้เป็นงานใหญ่เลยนะครับงานสาธารณสงเคราะห์นี่เป็นงาน ช่วยเหลือ เกื้อกูลนะครับให้กับคนนะโดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนให้ดีขึ้น
อืม
นี่ก็คือเรียกว่ามีอยู่6ด้านด้วยกัน
ครับ
นะครับ
สาธารณสงเคราะห์ตอนนี้ที่วัดกำลังดำเนินอยู่เนี่ยครับ
ครับ
เป็นในเรื่องของอะไรฮะ
กำลังดำเนินการอยู่นะครับจริงๆมีอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะครับในวัดเนี่ยนะถ้าพูดเนี่ยคงไม่จบนะครับวันนี้นะแต่ว่าจริงๆเราประเด็นเอาง่ายๆเลยในเรื่องของศูนย์ฟื้นฟู นะครับของ คนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุวัฒโนด อันนี้เราก็ ดำเนินการอยู่นะครับที่นี่ทำตั้งแต่เกิดจนตายนะเรียกว่าเกิดดีตายดีแน่นอนนะครับเราดำเนินการหลายเรื่องด้วยกัน
ครับนะฮะแล้วทำไมมันถึงมีแนวคิดนี้เกิดขึ้นมาในเรื่องของศูนย์ฟื้นฟูเนี่ยครับ
นะครับ แนวคิดนี้อย่างที่บอกนะครับว่าโดยพันธกิจของวัฒโนดเองว่าเราโฟกัสไปที่งาน สาธารณสงเคราะห์งานช่วยเหลือเกื้อกูลประชาชน พอเรามีงานอันนี้เข้ามาเนี่ยแน่นอนเราก็ไปเจอ กลุ่มคนนะครับโดยเฉพาะมี คุณ หมอติ๊กนะเขาเรียกกันทั่วๆไปนะคุณ หมอติ๊กนั่นเองนะได้มาประสานมาพูดคุยในเรื่องของการจัดตั้งศูนย์ ฟื้นฟูผู้สูงอายุและคนพิการนะของวัดโนด มันก็ทำให้เราเนี่ยมาร่วมทำงานร่วมกันนะโดยได้ภาคีเครือข่ายมาดำเนินการในส่วนต่างๆ อันนี้เรียกว่ามีการทำงานร่วมกันเพิ่มมากขึ้นแล้วนะทั้งบ้านวัดโรงเรียนเรียกว่าหลักบวรนั่นเอง
อืมอืม
นะเราไม่สามารถทำงานคนเดียวได้
การบริหารจัดการในเรื่องของการทำงานเจ้าหน้าที่เองอะไรอย่างเงี้ยครับเรามีการจัดการยังไงบ้างฮะ
ก็ในการบริหารจัดการเนี่ยเราก็จะมี เรียกว่าหัวหน้าศูนย์ นะครับแล้วก็มีคณะกรรมการในการบริหารจัดการ ในการดูแลทั้งกลุ่มคนพิการกลุ่ม ผู้สูงอายุนะฮะผู้สูงอายุก็มีติดบ้านติดสังคมติดเตียงก็จะเปิด วันอังคาร แล้วก็วันพฤหัส2 วันนี้ก็จะเปิดบริการให้กับโดยเฉพาะคนใน ตำบลวัชลอนะในเขตที่พระอาจารย์อยู่ก็อยู่ในตำบลวัชลอ
ครับ
ซึ่งเราบอกว่า เราก็ดำเนินการในพื้นที่เราให้สมบูรณ์แบบก่อนนะถามว่าหลังจากนี้จะมีการขยายผลไหมก็ เอาคนใกล้บ้านก่อนนะถ้าเราทำดำเนินการไปสำเร็จในส่วนต่างก็อาจจะมีการขยายผลเกิดขึ้นในเขตตำบลต่าง
ก็คือตอนนี้เอาเฉพาะคนในพื้นที่ก่อน
ๆใช่ครับ
แล้วอย่างวันอังคารกับวันพฤหัสเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาให้บริการ
ครับ
เป็นใครมาจากไหนครับ
<laughs> เจ้าหน้าที่แน่นอนนะครับว่ามาจาก อาสานะพระอาจารย์เรียกว่าพุทธอาสา อาสาในที่นี้คืออาสามารับใช้งานพระศาสนาโดยไม่หวังเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่นี่เรามีสโลแกนนะครับว่าทำความดี ไม่ต้องออกสตางค์ออกพลังอย่างได้บุญ
<laughs>
อันนี้สโลแกนของที่วัดนี่นะครับในการทำงาน
ครับอะฮะ
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าคนที่เขามาทำงานที่นี่อันดับแรกเนี่ยเขาจะต้อง มีใจรักเสียก่อนนะครับรักที่จะช่วยเหลือคนที่เขา มีความทุกข์นะเพื่อให้เขา มีความสุขเพิ่มมากขึ้นในส่วนต่างๆสิ่งเหล่านี้
ครับ
นะเราก็ได้กระบวนการคัดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมาทำงานเพื่อสังคม นะโดยที่ไม่ได้มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อส่วนรวมไม่ได้ส่วนตัว
อืมความพึงพอใจหรือว่า คนในชุมชนเขามองว่าตรงเนี้ยมันให้ความสำคัญกับชีวิตเขามากแค่ไหนแล้วเขาให้ความสนใจมากแค่ไหนครับ
ครับแน่นอนนะครับว่าเวลาเราทำงานเนี่ย ผลลัพธ์ก็คืออยู่ที่ชาวบ้านนั่นเองนะไม่ได้อยู่ที่ตัวพระหรือคนดำเนินงานจริงๆก็ผลลัพธ์อยู่ที่ชาวบ้าน คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นอะไรต่างๆในส่วนตรงนี้พระอาจารย์เองก็ให้ความสำคัญกับคน ใกล้วัดนะครับคนข้างวัด นะเราจะทำวัดสวยไปเพื่ออะไรล่ะถ้าเกิดคนข้างวัดนี่เขาไม่ได้มีโอกาสเข้า มาใช้สถานที่จริงๆนะวัดเองเราก็เปิดพื้นที่นะครับเรียกว่าเป็นพื้นที่บริการทางสังคมในทุกๆเรื่องเลย
ครับ
นะอันนี้ก็คือผลลัพธ์ก็ต้องอยู่ที่ชาวบ้านเขาก็โอเคนะครับเขาก็
อืม
พอวัดทำเสียขนาดนี้เขาก็มาช่วยเราด้วยนะครับ
อือฮึและในส่วนของการลงพื้นที่ล่ะครับเพราะผมเชื่อว่าบางทีก็อาจจะมีผู้สูงอายุหรือคนพิการที่เขาอาจจะติดเตียงอย่างเงี้ยเรามีการลงพื้นที่ไปสำรวจไหมว่าใครต้องการความช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ครับ แน่นอนนะครับว่าที่นี่เราก็มีแบบสำรวจด้วย เราต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาโควิดแน่นอนมันเกิดขึ้น <coughs> เราก็ ลงไป ช่วยเหลือชาวบ้านลงไปแจกถุงยังชีพแต่การแจกครั้งนี้เราก็ไม่ได้ลงไปเฉยๆเราก็มีแบบสำรวจผู้ประสบความยากลำบากก็จะมีคนอยู่5กลุ่มด้วยกัน นะครับคน5กลุ่มมีกลุ่มอะไรบ้าง1กลุ่มคนพิการ นะครับ2ผู้สูงอายุ นะครับ3คนไร้ที่พึ่ง อันที่4ก็คือผู้สูงอายุ65ปีขึ้นไปที่ไร้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐประเภทที่5ก็คือเด็กและเยาวชน0ถึง1ปี นะครับที่ ไร้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วย อันนี้คือ5กลุ่มที่เราลงพื้นที่นะครับในการไปสำรวจเขาไปถามเขาซิว่าที่ผ่านมานี่มีใครมาช่วยเหลือไหมมีอะไรบ้างไหม นะครับแล้วก็ไปถามเขาอีกว่าสิ่งที่เขาต้องการ แน่นอนว่ามนุษย์เนี่ยมีความอยากเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าความอยากที่นี้ก็ต้องอยู่ในพื้นฐานของความจำเป็น พอลงไปสำรวจเสร็จเนี่ยก็เราให้เขาติ๊กนะครับว่าคุณต้องการอะไรบ้างเช่น ในกล่องข้อความอะไรต่างๆนี้ก็จะมีบอกนะครับบอกว่าเช่นถุงยังชีพการจ้างงานระยะสั้น นะครับแล้วก็ในเรื่องของถุงยังชีพเวชภัณฑ์ยารักษาโรคอะไรประมาณพวกนี้นะครับ
ครับ
พูดง่ายๆคือไปถามเขาก่อนคือจะได้เกาถูกที่คันแน่นอนว่าคนรับเนี่ยเวลาเราให้คนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าคุณก็ทำหน้าที่เป็นผู้รับให้ดีสิ แต่ถามว่าบางทีเราให้เขาไปเนี่ยเขาใช้ได้หรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับบางทีคนนอนติดเตียงเขาอยากจะได้เคมเพิร์ดมากกว่าข้าวหนึ่งกล่องก็ได้
อืม
ใช่ไหมครับ
แล้วอย่างของพวกนี้เราไปหามาจากไหนอะครับเพื่อที่จะไปให้เขา
แน่นอนนะครับว่าเราทำโครงการนี้ขึ้นมาคนไทยเราก็ไม่ได้แล้งน้ำใจก็ได้รับการบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธา นะน่าเรียกว่าหลายๆเรื่องด้วยกัน พอเราทำแบบนี้ความชัดเจนมันก็จะเกิดขึ้น เราก็ มีคนมาบริจาคในส่วนต่างๆนะครับ
อืมครับผม และในส่วนของหน่วยงานรัฐเนี่ยหลังจากที่เราดำเนินงานพวกนี้มาครับหน่วยงานรัฐนี่ให้ความสนใจ มากน้อยแค่ไหนครับ
แน่นอนนะครับบอกว่าที่วัดเนี่ยเราทำจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน แน่นอนนะครับว่าหน่วยงานของภาครัฐเมื่อเขาเห็นวัดทำเสียขนาดนี้ เขาเองก็มีแผนพัฒนาอยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่งเขาก็มาขอแจมกับเราด้วยมาสนับสนุนื
อ ม
ในส่วนที่วัดขาดในส่วนที่รัฐให้การสนับสนุนได้ จริงๆ
ก็คือเดิมทีรัฐเขาก็มีของเขาอยู่แล้วแล้วก็วัดก็มีของเราแต่ว่าอะไรที่มันตรงกันก็เลย
ใช่ ใช่ มาจับมือทำงานร่วมกันผมบอกว่าเราไม่สามารถทำงานคนเดียวได้หรอกนะครับตามหลักบวรไงบ้านวัดชุมชนโรงเรียนหน่วยงานภาครัฐด้วยไอ้ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญ
อืม
นะครับเราต้องร่วมด้วยช่วยกัน นะครับถ้าเกิดทำคนเดียวคุณคิดเองคุณก็ทำเองสิ
อืม
มันก็จะเป็นแบบนี้คนสังคมส่วนใหญ่ก็จะพูดดังนั้นก็มาร่วมกันเริ่มตั้งแต่ร่วมคิดนะครับร่วมทำร่วมวางแผน เพื่อให้งานมันมีคุณภาพที่ดีขึ้นในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับนะฮะก็เท่ากับว่าที่วัดโตนดที่นี่เนี่ยก็คือในเรื่องของการทำงานเนี่ยก็จะมีการบริหารจัดการวางแผน
ครับ ครับ
แล้วก็มีทำสรุปด้วยว่าผลตอบรับเป็นยังไงบ้างก็คือทำงานแบบมีแผนงานเลยล่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
<chuckles>
คืออีกเรื่องหนึ่งขอยกตัวอย่างเลยนะครับว่าถือว่าเป็นโมเดลอันนี้เลยนะพี่
อาครับ อา อันนี้ก็เมื่อกี้ได้มาเหมือนกันหนึ่งใบนะฮะ
ครับครับ
คูปองอิ่มท้องอิ่มบุญอิ่มธรรมอันนี้ไว้ทำอะไรฮะ
<laughs> มัน เป็นคูปองที่ช่วยเหลือชาวบ้านที่เราลงไปสำรวจ
ครับ
นะครับ เรียกว่าคูปองอิ่มท้องอิ่มบุญอิ่มธรรม นะชื่อว่าโรงทานปัญญาโรงทานปัญญาเนี่ยมันเป็นโรงทาน ที่ไม่ได้จัดขึ้นเพียงแค่ครั้งคราว แต่เป็นโรงทานที่จะอยู่คู่กับสังคมไทยยาวนาน ตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญที่ชื่อบอกว่าอิ่มท้องหนึ่งท้องก็หนึ่งอิ่ม
ครับ
อิ่มบุญทุกคนได้ร่วมบุญอิ่มธรรมคืออะไรล่ะ ทุกคนมีความซื่อสัตย์ไม่เอาคูปองนี่ไปขาย เดี๋ยวพี่นึกภาพออกไหมคนที่เขา
อะฮะ
ได้รับคูปองเนี่ย เขาจะเอาคูปองนี้ไปแลกอาหารที่ร้านค้า นะครับร้านค้านี่จะเขียนบอกเลยว่ามีชื่อร้านค้ามีพิกัดที่อยู่มีเบอร์โทรศัพท์มีประเภทอาหารมีวันหมดอายุ แล้วก็สำคัญก็คือว่าหากเขาไม่หิววันนี้ เขาก็สามารถไปกินวันพรุ่งนี้ได้ มันไม่บูดไม่เน่าไงโยมพี่
อืม อืม
เป็นการกระจายรายได้กับคนในชุมชนด้วย
ครับแล้วตอนนี้ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนี้มีเยอะมากแค่ไหนฮะ
ครับ ตอนนี้ก็เข้าร่วมอยู่นะครับก็ประมาณ5ร้านด้วยกัน
อืม
เข้าร่วมโครงการนะครับ พอพระอาจารย์ทำเสียขนาดนี้ ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ลดให้ครึ่งหนึ่งด้วย
อ๋อชาวบ้านก็ช่วยลดราคาลงไปอีก
ใช่ใช่พระ วัดจ่ายครึ่งร้านค้าจ่ายครึ่งหนึ่ง
ก็คือสมมติว่าผมเอาคูปองใบนี้ไปที่ร้านค้า
ครับ
ร้านค้าก็ช่วยออกครึ่งหนึ่งวัดก็ช่วยออกครึ่งหนึ่ง
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วเรามีการแจกจ่ายคูปองนี้ยังไงบ้างอะฮะ
กระบวนการอย่างที่พระอาจารย์บอกว่าเราสำรวจเขาแล้วนะครับพอสำรวจเสร็จก็จะมีฐานข้อมูลอยู่ว่ามีคนพิการอยู่กี่คนผู้สูงอายุ ใช่ไหมครับ ผู้ยากไร้นะครับคนไร้ที่พึ่งมีอยู่กี่คนเราก็เอาคูปองเนี้ยไปมอบให้กับ คนที่เขาเดือดร้อน ใช่ไหมครับบางโยมพี่อาจจะถามว่าเอาแล้วตกลงให้กี่ใบก็ขึ้นอยู่กับสภาพความเป็นอยู่ที่เขาลำบากมากน้อยแค่ไหน แต่สิ่งสำคัญมันเป็นการกระจายรายได้ให้กับคนให้กับร้านค้า
อืม อือฮึ
นะครับร้านค้าเนี่ยเขาก็มีคุณธรรมนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เขาเอาคูปองไปขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาขอไปแลกเป็นเงินสดร้านค้าก็ต้องบอกว่าไม่ได้ ใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นคูปองอิ่มท้องอิ่มบุญอิ่มธรรมเรื่องคุณธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในส่วนนี้
ครับ อือฮึ อือฮึ
อันนี้ถือว่าเป็นโมเดลอันหนึ่งที่พระอาจารย์ดำเนินการมา ตั้งแต่โควิดมารอบแรกเลยนะครับก็ดำเนินการทุกวันนี้ก็ยังดำเนินการอยู่
หลังจากที่เรา ได้มีโอกาสไปแจกนะคูปอง อิ่มท้องอิ่มบุญและอิ่มธรรมสืบเนื่องมาจากโควิด -19 ปีที่แล้วที่ทางวัดได้มีโอกาส นะไปแจกโรงทานให้กับญาติโยมผู้ประสบความยากลำบากก็เลยได้มีโอกาสเก็บข้อมูลนะ แบบสำรวจต่างๆที่เราลงไปในชุมชนแต่ละชุมชนให้ญาติโยมกรอกข้อมูลส่วนนี้นะพระอาจารย์ก็เก็บมาและก็ทำฐานข้อมูลของวัดไว้ พอเรามีฐานข้อมูลเรียบร้อยนะในตำบลวัดชะลอก็ประมาณ 59 ครอบครัวด้วยกันที่ประสบความยากลำบากที่ตรงกับเกณฑ์ที่ระบุมา อาจารย์ก็ได้บอกบุญญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาที่ได้มีโอกาสมาช่วยเหลือกันพอเราได้ของเรียบร้อยญาติโยมมาบริจาคอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยเราก็จะนัดกันลงพื้นที่นะไปเป็นทีมทำอะไรก็ตามก็ทำเป็นทีมแสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีกัน
พระอาจารย์ครับแล้วที่วัดตโนดนี่มีคนพิการทำงานอยู่ด้วยไหมฮะ
ก็ตอนนี้ก็คือมีอยู่2คนด้วยกัน นะครับคือ แน่นอนนะครับว่าตามกฎหมายนี่มีการจ้างงานคนพิการทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก็ได้ให้งบสนับสนุนในการ จ้างงานคนพิการมา2คนนะมาดูแล
อืม
ศูนย์นะครับภายในวัดโตนดแห่งนี้
ครับ
ครับ
ก็คือ เงินเนี่ยได้จากการไฟฟ้าแต่ว่าสอง
ใช่ครับในการสนับสนุน
คนนี้ก็คือทำงานอยู่ที่วัด
ใช่ครับ
แล้วทำตำแหน่งอะไรอะฮะ
ตำแหน่งเนี่ยก็จะดูแลอยู่โดยหลักๆก็คือแน่นอนนะครับในเรื่องของศูนย์ฟื้นฟูผู้สูงอายุและคนพิการวัดโตนดเนี่ยื
อ ม
มีอีกคนหนึ่งเขาก็ขับรถได้ด้วย นะครับพิการแต่ขับรถได้แล้วก็ดำเนินงานเอกสารจริงในวัดนึงก็จะมีศูนย์หลายศูนย์ด้วยกันนะครับไม่ใช่เฉพาะศูนย์ฟื้นฟูคนพิการและผู้สูงอายุอย่างเดียวเราก็มีศูนย์ การเรียนรู้ต้นไม้ประจำจังหวัด
ครับ
นะ77 จังหวัดด้วยแล้วก็มีศูนย์ชีววิถีคือพูดง่ายๆคือทำงานไปทั้งวัดนะครับ ก็ดูแลในส่วนต่างๆในวัดนะครับก็มี
นะฮะ
การรายงานตามขั้นตอนนะครับที่มีการจ้างงานเกิดขึ้น
ครับผมจริงๆเนี่ยผมแต่ก่อนหน้านี้ที่ได้คุยกับพระอาจารย์เนี่ยภายในวัดนี้จริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีแค่โครงการนี้แต่ยังมีโครงการที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนอื่นๆอีกอย่างเช่นในเรื่องของ
ใช่ครับ ครับ
เกษตรใช่ไหมฮะแล้วก็มีอะไรอีกบ้างครับ
ครับครับ คือในวัดเนี่ยเรามี ศูนย์ชีววิถีวัดโตนดนะครับก็ดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของการปลูกผักสวนครัว
อืม
นะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆถามว่าผักนี้เอาไปไหนแล้วก็ไปทำโรงครัวไปแจกโรงทาน เราก็โชคดีได้ป้านิตยาลักษณะวิสิทธิ์นิตยา น้ำพริกนิตยานะครับบางลำพูอันนี้ก็มาสอนฝึกอาชีพนะครับให้กับชาวบ้านให้กับคนในชุมชน
ครับ
นะฮะเพื่อสร้างรายได้ให้กับเขานะครับ
อืม
นี่เรียกว่า ทำกินก็ง่ายทำขายก็รวย นะครับอันนี้ก็คือมีการฝึกอาชีพอยู่ในวัดด้วย
ครับนะก็คือการฝึกอาชีพสำหรับคนในชุมชนนะมีจริงๆมีหลายโครงการ
นะครับเรามีหลายส่วน ใช่ครับ
ครับแล้วก็พี่สองคนที่เป็นคนพิการเนี่ยก็คือเคยมารักษาที่นี่มาก่อนไหมฮะ
เคยมารักษาที่นี่นะครับเคยมาดูแลที่นี่อยู่
อืม ก็คือรักษาจนหายแล้วแล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันก็มาทำงานด้วย
ครับ ใช่ครับเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเขาก็มีจิตศรัทธาอยู่แล้วจริงๆเขาก็มาช่วย
อืม
นะฮะมาช่วยโดยที่ไม่ได้หวังอะไรหรอกแต่ว่าวัดเองพอเห็นเขามาช่วยวัดเสียอย่างนี้เราเองก็ต้องหาทางช่วยนะครับก็เราก็โชคดีนะฮะได้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมาการได้การสนับสนุนในการจ้างงานคนพิการอันนี้ก็ต้องโมทนาขอบคุณเขาด้วย นะครับแล้วในส่วนของนักกายภาพบำบัดนี่เราก็ได้การสนับสนุนมาจากเทศบาลเมืองบางกรวย
บำบัด อืม
นี่อันก็คือมาช่วยดูแล นะครับคนกลุ่มต่างๆนะคนติดบ้านติด
ครับ
สังคมนะครับติดเตียงอันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนมา
แล้วตัวตึกล่ะครับที่เราก่อที่ได้ก่อสร้างสำหรับ ศูนย์ฟื้นฟูเนี่ยครับเราเอางบประมาณมาจากไหนอะครับ
ครับ อาคารสถานที่ก็เริ่มแรกก็ดำเนินการกันเองก่อนนะครับก็ทาสีกันอะไร ทำไปทำมาเสร็จทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยอีกก็ให้งบมาสนับสนุนอาคารสถานที่ นะครับ ส่วนเตียงอะไรต่างๆนี่ได้งบมาจากสาธารณสุขจังหวัดนะครับเรียกสสจ.นะครับ อันนี้ก็ต้องโมทนาขอบคุณกับเขาด้วย ครับ
อาตมาถือว่าเป็นการ ใช้สอยพื้นที่อย่างประหยัด นะและเป็นประโยชน์ซึ่งตรงตาม โมเดลของวัดโตนดในการ ใช้ตามหลัก4ป.นะประยุกต์ประหยัดประโยชน์ประเพณีอันนี้ถือว่าประยุกต์นะและเป็นประโยชน์ด้วยประหยัดด้วยซ้ำเป็นการใช้พื้นที่ที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะประโยชน์สูงสุดก็คือได้ช่วยเหลือญาติโยมที่ได้รับความลำบากนั่นเองถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากก็ต้องขอบคุณท่านเจ้าอาวาสนั่นเองที่ได้มีแนวคิดในการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เจริญพร
สำหรับวันนี้เวลาหมดลงพอดีนะครับ รักเมืองไทยยังคงมีเรื่องราวดีๆที่มานำเสนอที่นี่อย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์นะครับอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับวันนี้ผมและทีมงานรักเมืองไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ